บรรยากาศภายในสถานี ภายในตัวอาคารของหัวลำโพงนะฮะ ผู้คนกำลังขึ้นรถครับ อันนี้เป็นขบวนสามเจ็ดนะครับ สามเจ็ดเข้ามาแล้วชานชาลาที่สาม ผู้คนก็ขึ้นรถขึ้นรากัน เรียบร้อยป้ายข้างรถบอกว่ากรุงเทพสุไหงโกลก รถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่หนึ่งนะตู้สุดท้าย บรรยากาศผู้โดยสารเดินทางนั้น เยอะมากครับ ไปกับขบวนนี้ บรรยากาศการเดินทางฮะ นี่เป็นบรรยากาศการรอขึ้นรถขบวนสามเจ็ดนะฮะ ชานชาลาที่สาม พาเดินชมดูยาวๆ
ขบวนรถยังไม่เรียบร้อย การรถไฟขออภัยในความไม่สะดวกกับท่านผู้โดยสาร
ขบวนสามเจ็ดนะฮะขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา หนึ่งนาที ล่าช้านะฮะล่าช้า ผู้คนก็โดยสารไปเยอะ ตู้แอร์นี่เต็มเลย รถต้องออกเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีนะฮะแต่ว่า ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีแล้ว
มาสร้าง
เป็นบรรยากาศการเดินทางนะฮะล่าช้าไป แค่ออกฮะยังไม่ทันออกเลย ก็ช้าไปแล้ว ขบวนสามเจ็ด บรรยากาศการเดินทางนะขบวนสามเจ็ด เพิ่งจะเปิดได้ไม่กี่วันนี่แหละ ขบวนสามเจ็ดนะครับรถจักรทำการก็คือ ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งหกนะฮะลายธงชาติเลย หนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ มาแล้วพร้อมพ่วงขบวน โอ้ วงขบวนเรียบร้อยครับ ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งหก รถจาก ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งเก้านะที่จอดอยู่ข้างๆกัน ตามขบวนกรุงเทพเชียงใหม่นะรถ
ขณะนี้ขบวนรถที่หนึ่งสองเก้าผู้โดยสารลงจาก
นอนซี เอ็นอาร์
ระวังสถานี
ในส่วนของ
ระวังของผู้โดยสาร
ขบวนสามเจ็ด
เพราะความปลอดภัยของท่าน
ก็ได้ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งหกลายธงชาติ
เราเรียกคนเดินทางของทุกท่านตลอดการเดินทางค่ะ
ขบวนสาม เจ็ดนะฮะ พร้อมออก จากหัวลำโพงแล้วนะครับขณะนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รถที่จอดอยู่ข้างหน้าสี่ห้าหนึ่งเก้าก็ขบวนอุตราวิถีกรุงเทพเชียงใหม่ออกมาแล้วครับขบวนสามเจ็ด ล่าช้าไปนะตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สี่ห้าหนึ่งหกลายธงชาติครับโอ้ย ตามขบวนนะครับโอ้ปปหหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าตู้แรกบนทหนึ่งศูนย์เจ็ดสามตู้ที่สอง แล้วก็เป็นตู้นอนเลยนะฮะบนทปหนึ่งหนึ่งสองแปด ชื่อย่อเนี่ยบชสหนึ่งหนึ่งศูนย์สามบชสหนึ่งสองสองหกบชสหนึ่งสองสองห้าบชสหนึ่งหนึ่งเจ็ดหก ไล่ไปเรื่อยๆแล้วกันบชสหนึ่งสามห้าสี่บชทหนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ตู้นอนรถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่สองบนทปหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดปนทปหนึ่งศูนย์เจ็ดสาม ขบวนสามเจ็ดนะครับ ตู้สุดท้ายครับกรุงเทพสุไหงโกลกปบนอปปาแล้วก็หนึ่งศูนย์สองศูนย์เลขสวย เลขสุดท้ายออกจาก หัวลำโพงแล้วครับ ฝนตกด้วย ล่าช้าด้วย สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที ขณะนี้ ออกจากสถานีกรุงเทพเรียบร้อยครับขบวนสามเจ็ด Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงในวันที่ฝนตก วันนี้ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัยทุกคน สวัสดีครับ